ดีครับพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวตามไปดู แม่กับลูกครับ เขาจะไปเล่นกัน นี่เจ๊ผิวมาจากบ้านนะครับ มาจากตลาด เขาจะมาหาลูกสาวเขา ไปดูดิครับว่า ลูกจะสนใจแม่ไหม ลูกเขาเข้าคอกแล้วนะครับ เข้าคอกกันหมดแล้วไป ตามไปดูครับพี่น้อง ดูที่ว่า น้องพลอยเห็นเจ๊ปิ๋วแล้วจะทำยังไง เรียกสินะปิ๋วเรียกสิ
พลอย พลอย
ดูดิครับว่าจะสนใจแม่ไหมนะ
พลอย
ไปตรงไหน
ถ้ากินฟางอยู่นะไม่มา
ไปเคลียร์ไปสะกิดหน่อยดิ
พลอยนี่เร็ว เอาลงมา กินฟาง กินฟางเนี่ย
อยู่เข้าไปสะกิดเลย
พลอย กันทำไมฮะ พลอย พลอย
ดูครับดู
พลอย
ทำเป็นไม่สนใจครับพี่น้องทำเป็นไม่สนใจ
พลอย ไป
ที่จริงนางสนใจนะแต่นางกินอาหารอยู่ครับ
พลอย นี่เร็ว
ไป
มา
ตามเข้าไปดูครับพี่น้อง
เร็ว
ตามเข้าไปดูสิ
มาเร็ว
ว่า เขาจะแสดงยังไง
มาเร็วเร็ว โอ้ย ไข่ขาว
อ้าว
เอา ถอยมา
ปอย เอ้ยเสียงดังรำคาญมาก
ถอย โอ้ถ้ากินอยู่ไม่สนใจเลยนะ
<laughs>
ถ้ากินอยู่ไม่สนใจอ่ะ มาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
ไปจับหน้าดิไปจับหน้าไปจับข้างหน้า กิน ฝุ่นข้าวโพดครับ ฝุ่นข้าวโพดเลยไม่สนใจแม่เลย
รู้จักกันไหมเนี่ย ฮะ
ดู
เร็ว
นางพลอย เขาแสดง
เร็ว
ดูพลอยเขาแสดงครับ
เล่นกับแม่มึงนะ นะมุก มุกนะเล่นกับมุกแล้วนะ มุก มุกนะ มาเร็ว เร็วเร็วเล่นกับมุกเลย
หันแล้วครับหันแล้วพี่น้องหันแล้ว
เร็ว
อิจฉาครับอิจฉากลัวแม่จะไปเล่นกับตัวอื่น
มา เร็ว มาเร็วเร็ว
อิจฉาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เล่นกับมุกเลย มานี่
กลัวว่าเจ๊ปิ๋วจะไปเล่นกับ
มา
แม่ครับ
เล่นกับมุกไหม
พอเจ๊ปิ๋วไปทักแม่หันฟับเลย นี
เล่นกับมุก่เลยนะ
ทักตัวนี้ก็ได้เนี่ยเจ้าโชคเพิ่มโชคนี่
เอาใคร
ไอ้ตุนไปกัดน้องทำไม
เอา
อันตรพานมึงนี่
ไป
เอานี่เอาปิ๋ว ว่าเอานี่ไปจัดการกับเขาดิ มัน แกล้งไม่เข้าท่า ไก่ขาวมันกลัวไม้เท้าผมนะครับกลัวไม้เท้าที่สุดเลย ถ้าใครถือไม้เท้าผมนี่ไก่ขาวไม่กล้ายุ่ง ดูครับ เนี่ยความผูกพันระหว่าง ลูกสัตว์นะครับลูกควายกับคนนี่ ทำให้คนหลงรักได้นะพี่น้องทำให้คนหลงรักได้ เนี่ยเจ๊ปิ๋วอยู่ที่ไหนไปไหนมาก็คิดถึง นะไปไหนมาก็คิดถึงน้องพลอย ยังมีอีกตัวนะครับ ที่เจ๊ปิ๋วเล่นกอดได้ น้องออมบุญ แต่ออมบุญเป็นผู้ใหญ่แล้วครับตอนนี้ ถามว่าเล่นได้ไหมได้แต่ว่าออมบุญโดนมัดแล้วครับโดนมัดอยู่นู่น นี่พี่น้องดูสิ เห็นแล้วน่ารักไหมครับ
ได้ละ
เห็นแบบนี้ น่าเลี้ยงไหมครับควาย
ไง
เนี่ยดูดิออเซาะเจ้าของนะ
ไง
เห็นควายที่น่ารักหลายตัวเลยนะครับอย่างของน้ำว้ากับเจ้าการกล้วย ของน้องนินนั่นก็อ้อนนะอ้อน สามีน้องนิน นี่เจ้าตัวนี้ก็อ้อน ทุกตัวก็อยากจะเล่นกับเจ๊ปิ๋วนะอย่างไอ้เจ้าเพิ่มโชคนี่ก็อยากเล่น นะครับแต่ ไหนปิ๋วต้องเล่นกับเพิ่มโชคหน่อยดิ พลอยอิจฉาป่ะนี่อ่านเล่นเพิ่มโชคหน่อย เพิ่มโชคก็อยากเล่นครับ
อ่ะ มองตาตั้งเลย
ดูเลยแต่น้องพลอยไม่ยอม ถ้าแม่ไปเล่นกับคนอื่นนี่เลิกกันเลย พลอยเบียดหมดแล้วครับ
มองตาตั้งเลย
<laughs> นี่คือความเสน่ห์ของควายไทยนะพี่น้องเสน่ห์ของควายไทย เนื่องด้วยผมไม่เคยเลี้ยงสายต่างนะครับผมก็ไม่รู้นิสัยว่าสายต่างเป็นยังไง พี่น้องที่เลี้ยงสายต่างคอมเมนต์มา บ้างก็ได้นะครับว่า นี่ควายนิสัยสายต่างนี่น่ารักมากขนาดไหน
อ้าว
ดูสิ ถ้ากอดเขาแล้วจะเอื้อมมือไปเล่นใครก็ไม่ได้นะครับนางเห็น
นิดหน่อยนิดหน่อย
ดูสิครับนี่ไม่ได้ตัดแต่งนะครับไม่ได้แต่งภาพไม่ได้ตัดต่อ พี่น้องก็เห็นว่าตอนเจ๊ปิ๋วเข้ามาใหม่ๆนี่เขา
นิดหน่อย
กินฝุ่นข้าวโพดเฉยครับทำเป็นไม่สนใจแม่ แต่นี่ครับพอแม่เล่นกับตัวอื่นนี่เรียบร้อย ดูความออเซาะของนางครับ ความออเซาะเกิดวันที่เท่าไหร่จำได้ป่ะ วันที่30ไปวันที่29 ธันวา 66เนี่ย9 เดือนละ9 เดือนเต็ม สำหรับน้องพลอย อายุ9 เดือน นี่ถ้าอายุเยอะๆเป็นสาวขึ้นตั้งแต่เดินตามเลยเนี่ย เดินตาม ปกติถ้าเจ๊ปิ๋วเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานเจ๊ปิ๋วเดินอยู่ข้างนอกเดินอยู่ในรางโน่นนะเดินอยู่ ในทางเดินทางกลาง
อืม
พล
จะลุยอ่ะ
อยเดินข้ามจะไปหาเจ๊ปิ๋วเลยครับเดินข้ามก้าวข้ามรางอาหารไปจนต้องบอกว่าอย่าข้ามมา เท้าเปื้อนเหยียบอาหาร
จับหน่อย
สื่อสารรู้เรื่องนะครับควายพวกนี้
จับหน่อยแล้ว
นี่ครับเป็นความรักความผูกพันระหว่าง
หน่อย
คนเลี้ยงนะครับคนเลี้ยงกับควาย เลี้ย ทำงานเหนื่อยๆมา เครียดๆมานะครับ มาเจอควายเนี่ยเขาพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้ภาษาแต่เราก็ สบายใจนะพี่น้องเราก็สบายใจหายเครียดได้นะ นี่ การเลี้ยงสัตว์ประโยชน์จากสัตว์เลี้ยงคือ รับประกันได้ว่า คนเลี้ยงไม่เป็นโรคซึมเศร้านะคนเลี้ยงไม่เป็นโรคซึมเศร้า เนี่ยดูพี่น้องดูนะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้เสแสร้งนะครับเป็นความน่ารักของเขาจริงตรงๆเลย ความน่ารักความแสนรู้
ตัวจะเท่ากันเลย
รู้มากรู้มาใหญ่กว่าปิ๋วแล้ว
ไง ไง
น้ำหนักมากกว่าแล้วน้ำหนัก300 โลแล้วมั้งนี่
เกา เกา เนี่ยเกิดไล่ๆกัน
โตกว่า น้องพลอยเพิ่มโชค
ไง เอ๊ะเอา
นี่
เงยหน้าขึ้น
เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากครับ
เอา
นี่ไปเล่นสายฟ้าก่อน
ไปมา
สายฟ้าอยากจะมาเล่นกับแม่
ไปฟ้ามา
ดูครับพี่น้อง
ไปฟ้ามา
ดูสายฟ้า สายฟ้าก็อยากจะเล่นกับเขาเห็นแม่มาเล่นกับพี่พลอย
ตัวอะไรเนี่ย ตัวใหญ่
มาขอเล่นกับแม่ด้วยนะครับ
โอ้ไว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 
ขอเล่นกับแม่ ต่อไปสายฟ้าก็จะเป็นหนุ่มหล่ออีกตัวนึงเลย
ดูสิใหญ่ขึ้นไหม
หน้าตาคมกริบเลย
ดูใหญ่ขึ้นเยอะ
ใหญ่
ใหญ่มากอ่ะ
เขาก็เหมือนพ่อ
ตัวมันสงกรานต์เลยดู
ดู น่ารักนะไอ้สายฟ้าเนี่ย
นั่น มันหนักไหมเนี่ยหัวเนี่ย
อ่อน อ่อนอ่อนอ่อน
หนักไหมเนี่ย เอา
นิสัยลูกควายนี่มันก็จะเหมือนกันครับแต่ชอบก็จะต้องให้เอาอกเอาใจ
เอา เอาเอา เอาเอา พอพอพอ
นี่คือความหลงรัก
พอพอ
ความน่ารักของสัตว์แต่ละตัว
มา เร็ว ไง ไง
<laughs>
เร็ว เป็นไร เป็นไร เป็นไร
งอนแล้ว แม่ไปเล่นกับน้องสายฟ้างอนแม่แล้ว
ไร เป็นไร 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 ไร อืม ไร
<laughs>
อืม
ทำคอแข็งใส่นั่นนะ
ฮะ
ทำไม่สนใจ
ฮะ
งอนงอนงอน
เร็ว
นะงอน
เอา ฮะ
<laughs> งอนแม่ไปเล่นกับสายฟ้า
เร็ว เร็วเร็วมา
โน่นครับสงกรานต์
มา ขอให้เร็ว
ก็อ้วนตุ๊บเลยนะครับสงกรานต์นี้อ้วนใหญ่
เป็นไร
ไม่งอนละหายงอนละ
ไร
งอนแม่แป๊บหนึ่ง แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับพี่น้องเอามาฝากบรรยากาศในคอกควาย เอาบรรยากาศคอกควายยามเย็นมาฝากพี่น้องนะครับ เอาบรรยากาศการเล่น การคิดถึงห่วงหาอาทร ระหว่างคนกับควายครับ นี่แหละพี่น้องที่ว่า สาเหตุของการขายยากนะครับสาเหตุของการขายยากเลี้ยงแล้วขายยาก
มามามา
เข้าใจเลยนะครับเข้าใจแต่ละคนละท่านดูสายฟ้านะพี่น้องดู
อ้าว อ้าว
สายฟ้ามุ่นมุ่นมุ่นไปหาแม่
ทำไมอีกล่ะ อ้าว ขอหน่อยนะเอาตามแล้วตอนนี้
<laughs> จะ ได้ลูกโปรดเพิ่มอีกตัวแล้วมั้งเนี่ย
เอา เอา
เอา
เอา อ้าวแทรกกันทำไมนี่
พี่ไม่ยอม
เอา
พี่พลอยไม่ยอม <laughs>
ฝนจะตกแล้ว
ความน่ารักของเด็กๆโอเคครับพี่น้องครับ